คุณแม่ครับ ก็เนื่องใน โอกาสวันนี้เป็นวันคล้ายครบรอบวันเกิดของคุณแม่นะครับ ในนามของข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาลหกนะครับโดยผมพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์นะที่เป็นผู้บังคับการนะครับก็ มีความรู้สึกยินดีนะครับที่ คุณแม่ได้ มีอายุวันนะอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นวันที่เป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะครับผมทราบข่าวก็ ดีใจก็รีบมาขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็เนื่องในโอกาสในวันคล้ายครบรอบนะครับก็ขออาราธนา อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบารมีของพระมหากษัตริย์บูรพกษัตริยาธิราชเจ้าของทุกๆองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณแม่และครอบครัวนับถือบูชาจงดลบันดาลประทานพรให้คุณแม่มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายใดๆคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการนะครับขออนุญาต รับทั้งพานเลยครับรับทั้งพานกันครับแล้วก็นี่แจกันด้วยครับ
พันตำรวจเอกวุฒิพัฒน์เปรมปรีครับปฏิบัติหน้าที่ ก็คล้ายวันเกิดคุณแม่นะครับก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองคุณแม่ให้มีอายุยืนยาวนาน สุขภาพที่สมบูรณ์แล้วก็กิจการเจริญรุ่งเรือง นะครับก็ฝากผู้กำกับวุฒิพัฒน์ด้วยนะครับมาจากโรงเรียนนายร้อยครับ
ครับผม ครับท่านท่านท่านอยู่
โรงเรียนนายร้อยครับที่ที่วัด
สศนไหนครับท่าน อ๋อ
ครับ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 ผู้กำกับพุทธิพัฒน์ครับ
อ๋อ โอเค
ทีมทีม
อ๋อโอเค
เอาได้ครับโอเคครับ
งานทีมงานวัด
นึกว่า
เลยร้อยเลยร้อยเลยร้อย
นึกว่ามาจากพี่อ้วน ครับ
ทีมงานวัดครับ
ครับครับครับโอ้
ครับครับครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
ผู้ปกครองด้วยนะครับก็ราชการแล้วก็บริมณฑลนะครับที่ได้
ขอบพระคุณครับ
คุณแม่แล้วก็ลูกชายแล้วก็ทั้งครอบครัวบริวารทั้งหลายเนี่ย ให้ความเมตตาอนุเคราะห์กับกิจการของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถือว่าเป็นปูชนีบุคคลที่สำคัญนะครับทีเดียวแหละ งานบุญไม่เคยขาดงานราษฎร์ไม่เคย
ครับ
บกพร่องเลยครับทำไปทุกที่ทุกสถานมีงานที่ใด
ครับ
แต่ท่านดร.พีรวัฒน์แล้วก็คณะเนี่ยก็เดินทางไปร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นงาน การเอ่อเอ่อแบกตู้ปันสุขซึ่งที่กำลังรณรงค์ช่วยเหลือประชาชนที่ได้ตกทุกข์ได้ยากอยู่นะครับแล้วก็การแจกข้าวของอาหารอาหารกล่องหรือสิ่งอื่นๆที่จำเป็นให้กับ พ่อแม่พี่น้องในสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะบกกองบังคับการผมเนี่ย มาทุกครั้งทุกรอบนะครับ
คุณแม่ไปเดินวังสราญรมทุกวันครับท่านพื้นที่ของท่านนะครับครับครับท่านครับครับครับท่านครับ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 
นะครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อวันหลังอาจจะเจอจะเจอผมบ้างอะครับดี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 ครับ
แล้วเราก็ยินดีนะคะยินดีจริงๆยินดีรับใช้
ครับ ครับ
คือยินดีรับใช้สังคมด้วย
ครับ
ก็ด้วยความยินดีค่ะ
ครับตรงนี้
ค่ะ
ครับตรงนี้แหละก็เลยทำให้พวกเรานะครับวงการศรีกากีเนี่ยรำลึกถึง คุณงามความดีและน้ำจิตน้ำใจของคุณแม่แล้วก็ของลูกๆนะครับ ส่วนใดที่ทางตำรวจเราจะได้มีส่วนช่วยเหลือในกิจการของคุณแม่แล้วก็ของลูกๆหรือว่าอื่นใดในเรื่องส่วนตัวเราก็พร้อมที่จะยินดีน้อมรับนะครับขออนุญาต
ครับ
พรรณนาตัวไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
นะครับ
ครับครับครับท่านครับอย่างนี้ผมขออนุญาตพูดบ้างนะครับ
ครับอ่า
ก็จริงๆเนี่ยตั้งแต่ผมทำงานตำรวจมานะครับท่านนะครับเป็นกตลมาตั้งแต่เป็นกตลของโรงพักนะครับนะครับ
ครับ ครับ
ก็คุณแม่เนี่ยจะเป็นคน สั่งไว้ตลอดว่าเราเนี่ยได้จากสังคมที่มีฐานะอย่างทุกวันนี้เนี่ยก็คือได้จากสังคมนะครับ
ครับ
ก็ยินดียินดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสต้องตอบแทนคืนสู่สังคมนะครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้ามี งานอย่างเช่นงานของท่านผู้การนะครับท่านผู้การเมธีเนี่ย
ครับ ครับ
คุณแม่บอกรีบๆไปเลย
เรายินดีมาก
ครับ
บอกว่าไม่ต้องสนใจที่ร้านให้รีบๆไปไม่ต้องสนใจว่ารายได้กำไรจะน้อยลงไปนิดนิดนิดหน่อยไม่เป็นไรให้รีบไปเลยให้รีบไปช่วยนะครับคือคุณแม่จะสนับสนุนมาตลอดนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ตั้งแต่เป็นกตตรโรงพักนะฮะนะครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นประธานกตตรกทมทุกวันนี้นะครับท่านนะครับแต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมได้พบท่านนะผมรู้สึกประทับใจมาก
ครับครับ ครับ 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 ครับ
โดยโดยโดยเฉพาะงานตำรวจเนี่ยคือถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจาก
ต้องช่วยกันค่ะ
ครับ
ภาคประชาชนบางทีก็ลำบากนะครับ
ครับครับ
นะครับท่านแต่ว่าผมเห็นท่านทุกงานเนี่ยท่านจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากประชาชนจากภาคจากภาคธุรกิจนะฮะจากนักธุรกิจในท้องที่นะฮะนะครับนะครับโดยเฉพาะบกนหกนี่เป็นหัวใจของเมืองหลวง
ครับครับ ครับครับ แล้วครับโอ้โห แล้วครับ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 ขอบคุณมาก แล้วครับ ครับใช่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 ครับ
ครับ ครับถึงบอกท่านเหมาะสมที่สุดนะครับ
ครับเอาโอเคงั้นถ่ายรูป ครับขออนุญาตรับไว้นะครับจะเก็บไว้บูชาครับ
ท่านลงรับการฟัง ทีนี้ตอนนี้เริ่ม
ขาไม่ได้แล้ว ดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านมากมากขอบคุณมาก
ครับครับครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
นะครับ
ค่ะเพราะว่าลูกชายพูดอยู่เรื่อยๆ
นะครับ
ยังไม่เคยเห็นท่านจริงๆสักที
ใจถึงใจฮะ
เขาพูดอยู่เรื่อยๆเขาชื่นชม
เหรอครับอ๋อครับครับครับ
คุณแม่บอกว่าต้อง
มาก